ตั้งแต่น้ำมันแปงนี่นะไปไหนก็ได้เตียวได้แล้วได้
น่ะก็ว่าอีป้อเฮ้อแล้วอีป้อจะไปไหนเนี่ย
อีป้อจะเอาไปซื้อครัวนอกบ้านเนี่ยกะ
อ๋อเตียวไปแน่
เตียวไปนะกะ
แลกกันอย่างเดียวกันนะเจ้าหมูชวนไปกินเลี้ยงที่หางดงนี่จะไปได้เตียวไปแน่
หางดงเนี่ย
เออ
อะไรจะเตียวไปกะ
โอ้
อีป้อว่าบางเดียวกันนะอีป้อจะไปซื้อครัวมาใจเนี่ยก็ซักผ้าซักครัวนะผงนะที่โลตัสนี่บ่ได้
โหเลยไปแหม เตียวไปแน่
เตียวไปนะกะ
แลกกันอย่างเดียวกันนะเฮ้ยได้แหมสักบึดสักเมื่อเนี่ยได้ไปซอกซื้อของกินเพราะกัดประตูเชียงใหม่เพราะจะได้เตียวไปนะเนี่ย
อะไรจะเตียวไป มังอ่านอะไรเตียวเถอะอีป้อจะไปซื้อครัวบ่เดี๋ยวนะซื้อครัวมาใจในบ้านในจองเฮาเนี่ยเป็นผ้าลบผ้าโฮมอย่างเนี้ยที่นี่บ่ได้
ที่ไหน
เจียงดาว
โอ้อีป้อเตียวไป
จะเตียวไปนะกะ
เนี่ยเอ๊ดูดีหมูแค่อยากกินส้มกินเส้มนะจะเป็นได้ไปซื้อเมืองฝางพวกเดียวนี่นะ
โอ้ปุ่นหนักเนอะแล่เนี่ยได้ไปเนี่ย
ก็เตียวไปนะแก
โอ้โห ไปเถอะเมื่ออี้บัดได้อีป้อบัดเดียวนะดิอู้กับซื่อๆนะเนาะอีป้อเขาได้เตียวยีนเขาได้ผ้าแบบดีๆนี่ไม่ได้อีป้อไปจะไปกอยสกรรมมาได้นี่บัดได้ไปที่ก่อย
ที่ไหน
เนี่ยไล่ต้าตอนเนี่ย
ไปแหละแต่ตอนป่ะ เอออ่านเนี่ยอีป้อตั้งน้ำมันแปลงแม่นี่นะได้เตียวหมดอ่ะประเดี๋ยวเจ้าหมูแล่เนี่ยนะลูกปลากับมาเอวเนี่ยนะแล่จะได้ไปหาเขาเนี่ยประเดี๋ยวนี่นะ
ที่ไหนฮะ
นครสวรรค์
เอ๊ะนี่บัดได้แล่เนี่ยได้ไป
เตียวนะแก
โอ้ เตียวไปนครสวรรค์ว่ะ ล่าหูก็ประเดี๋ยวนี้อีป้อจะไปเข้าเปื้อนอีป้อประเดี๋ยวเนี่ยเปื้อนอีป้อจะมาแอวหาปีใหม่สงกรานต์เนี่ยกะที่นี่บ่ได้ได้ก็จะไปละ
ที่ไหน
โหก็เนี่ยกะสุวรรณภูมิเนี่ย
อีป้อเตียวไป
เตียวไปนะกะ
อ๋อเปิงก็ได้จีแว่นะเปิงอีป้อเตียวไปเนี่ยให้อีป้อไปสุวรรณภูมิลวดฝากซื้อปีกเครื่องบินทอดมาให้แล้วเด้อเนอะแล้วมากบ่ได้
โอ้แล้วมากกะ
เอากรอบๆเนอะบอกเป็นตัว
จังเขาจังเอาไม้นะ
เอามาไม้นะเอาปีกเครื่องบินทอดมาตัวเด้อ
อ๋อแล้วอีป้ออย่ามาฮื้อตัวเอง
แน่ใจจะได้ไปแอวหาเขาเจ้าหมูชวนไปแอวทะเลมั้ยป้อ
ที่ไหนก็
ทะเล
แล้วอะไรเงี้ยได้ไป
เตียวไปหาเขานะแก
โอ้อย่างอันล้ำเหลืออีป้อนี่แกลำบากของเราแล้วหูล่ะ
อย่าง
บัดเดียวเนี่ยจะได้ซื้อโทรศัพท์เขาแค้นฝากหรือได้เอาไปฮื้อเขาอ่ะ
ที่ไหน
โอ้ก็อยากจะไปนะยะลานี่
โอ้ อีป้อเตียวไปกะ
เตียวไปนะกะ
โอ้อีป้อเองแควนกะเตียวไปยะลาล่านี่กะโอ้ยเจ้าหมูจวนไปเล่นดนตรีหาเหมาะเดือนแน่เนี่ย
ที่ไหน
จะได้ไปหาเขามาเลเซียนะ
โอ้อะไรเนี่ยได้ไปเนี่ย
เตียวนะกะ
โอ้เตียว โอ้ยบัดเดียวนะอะไรเนี่ยได้บัดเดียวนะอีป้อไม่อย่าไปเอาบัดเดียวเปาครัวบัดเดียวน่ะ
อันอย่าง
ครัวไปเจ้าครัวอย่างครัวของแม่ล่าเนี่ยมันไปฮื้ออีป้อไปเอามาฮื้อ
ที่ไหน
นี่บัดได้บัดเจ้าหยาสิงคโปร์นี่
โหเลยป้อยังได้ไป
เตียวไปนะกะ
เนี่ยมันอย่างอ่านนะป้อแล้วบัดเดียวนี่นะข้าได้ของเล่นนี่นะจำเป็นมอเนอร์จะได้ไปซื้อนะ
โอ้เสือละหุ่มและซื้อเตอละ
ป้อญี่ปุ่นป้อ
โหญี่ปุ่นป่ะโหแล้วอะไรเนี่ยได้ไป
เตียวนะแก
โอ้ อย่างอั้นล้ำเหลือ โอ้ บ่าเดี่ยวนี้อี่ป้อ บ่าเดี่ยวนะละ อี่ป้อใค่ได้แต๊ะปิ้งอะละ แต๊ะปิ้งจีนอันใหญ่ๆ งามๆ เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย อี่ว่าอี่ป้อว่าใค่ได้นะ ใค่ได้สักสองสามอันนะ ไปตึงเตื้อก็ต้องเอามา มันครบเลยนะ ตี้ไหน นี่บ่ดาย สหรัฐอเมริกาเนี่ย โอ้ ของแต๊ ของแต๊ล่ะ
แล้วอี่ป้อยังได้ไป
เตียวไปนะกา โอ้ย นี่บ่ดาย
ตั้งน้ำมันแปงนี่ก็ตึงได้เตียว
เออ นั่นน่ะ
อ้อ ยุ่งง่ายบ่เฮ้ยป้อ
นั่นนะ นั่นนะ อี่ป้อก็บ่ฮู้ไว้ยายแล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย เอ๊ะ อะไรแมลงนี่มันอยากกิ๋นข้าวนะเบิดอะของอยากกิ๋นลำๆ
โอ้ แต่
นะ
แม่นแล้วก็อยากกิ๋นข้าวนะ
โอ้ย ป้อว่าจะจวนอะล่ะไปเก็บเห็ดนะ มันยำกิ๋นนะ
เอาโลเข้าท่าบ่เฮ้ย เก็บเห็ดนี่แหละก็ตึงมากตวย ตี้ไหนป้อ
เนี่ย บ่ดายเนี่ย บ่ใจ้ไก๋เนี่ย
ตี้ไหน
ซาอุอาระเบียเนี่ย
โห แล้วอี่ป้อยังได้ไป
ก็เตียวไปนะกา
ตั้งน้ำมันแปงมา ไปไหนก็ได้เตียวไป
แม่น
ไป เดี๋ยวจะไปตามกิ๋นข้าวแลง เตียวไปกั๋น ไป
ไปก่อ ไป
ไปกั๋น แก่เนี่ย ตี้ไหนวะ
ซาอุอาระเบียนี่ บ่ได้ เออ บ่ได้